ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Max Motor
สวัสดีครับผู้ชมครับสัปดาห์นี้รายการ Maxmotor มาเปิดรายการกันที่โชว์รูมอีซูซุวิภาวดีนะครับ ที่นี่เป็นทั้งโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการด้วยนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยแล้วนะครับขอส่งความสุขล่วงหน้ากันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามีทั้งเรื่องการสาดน้ำนะครับแล้วก็ถนนที่ลื่นด้วยนะครับใช้ความเร็วที่ไม่สูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับดื่มไม่ขับนะครับ ครับแล้วก็สัปดาห์นี้มีแต่เรื่องฝากผู้ชมครับติดตามชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของความเร็วกันครับ ที่เห็นนี้เป็นบรรยากาศการปล่อยรถแข่งในรายการ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสาม ปีที่ สิบสี่ ครับ รายการนี้มีรถแข่งทั้ง Isuzu D-Max หนึ่งจุดห้า Gen สอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ Standard รวม สามสิบ คัน โดยมีการปรับแต่งความแรงด้วยกล่องอัจฉริยะ อี ซี ยู Shop ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และในรุ่นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสาม จะแข่งขันกันแบบเก็บคะแนนทั้งหมด หก สนามครับ โดย ห้า สนามจะไปแข่งขันกันที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี และสนามสุดท้ายจะไปแข่งขันกันที่สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่ในพิธีเปิด รถแข่งนะคะอีซูซุ One Make Race ที่สำนักงานใหญ่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการและมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทค่ะอันนี้ก็อยากเรียนถามท่านประธานนะคะว่าปีนี้อีซูซุ One Make Race สองพันยี่สิบสาม มีรถเข้าแข่งทั้งหมดกี่คันคะ
はい、えーと、今年のイスズワンメイクレースにはですね、全部でさんじゅうだいの車が参加していただいています。えー、さんじゅうだいのうちですね、えー、いってんきゅうリッターの、えー、ディーマックス、えー、がにじゅう、えー、じゅうだい、えー、それと、えー、さんリッターの、えー、エンジンの D-MAX がにじゅうだい参加をしていただいています。
ค่ะก็ท่านประธานฮาตะกล่าวว่าปีนี้มีรถ Isuzu D-Max เข้าร่วมการแข่งขัน Isuzu One Make Race ทั้งหมด สามสิบ คันนะคะ โดยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า สิบ คัน และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ยี่สิบ คันค่ะ ท่านประธานคะแล้วการแข่งขันจะมีกี่สนามนะคะปีนี้
はい、えっと、今年はですね、ふたつの会場で、まあ、ろくラウンドを行いますので、えー、そのうちのごラウンドをですね、チョンブリのサーキット、それとあと残りのいちラウンドを、えー、ブリラムのサーキットで行わせていただきます。
ท่านประธานฮาตะกล่าวว่า Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสาม จะมีการแข่งขันทั้งหมด สอง สนามแต่ หก รอบด้วยกันนะคะ โดย ห้า รอบจะแข่งที่สนามพีระ International Circuit จังหวัดชลบุรี และอีกหนึ่งรอบจะแข่งที่บุรีรัมย์ International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วที่หนึ่งของแต่ละรุ่นจะได้รับรางวัลอะไรคะท่านประธาน
えっとですね、今年はあの各カテゴリーで、えっと、優勝者の方にはですね、えー、ロイヤル、えーえー、王女様のですね、ロイヤルトロフィー、アンサワリー、あの、サムサワリーさんのロイヤルトロフィーを、えー、差し上げます。それと、えー、現金で、えー、じゅうまんバーツの商品を差し上げることにしています。
สำหรับผู้ชนะเลิศในแต่ละรุ่นนะคะ จะได้รับถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนะคะ และยังได้รับรางวัลเงินสดอีก หนึ่งแสนบาทค่ะ ท่านประธานคะ ท่านประธานคิดว่าอะไรคือสาเหตุให้ Isuzu D-Max นั้นเป็นที่นิยมในหมู่นักแข่งรถคะ
はい。えっとですね、参加者の皆様からお伺いしている、えー、限りでは、えっと、まあ、我々の D-MAX のデザインと、あと総合的なパフォーマンスですね。特に、えー、そのハイパワーのハイスピードになった時と、あと改造を施した時のですね、ロードホールディングが優れている、あの、同じようなカテゴリーの、えー、他の車に比べて優れていると、こう言われております。
ค่ะท่านประธานกล่าวว่าได้ยินนะคะจากนักแข่งรถส่วนใหญ่เล่าให้เราฟังว่าเป็นเพราะว่าที่เขาเลือก Isuzu D-Max เพราะสมรรถนะโดดเด่นแล้วก็ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครดีไซน์นั้นแต่งขึ้นมากสมรรถนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องการความสามารถในการเกาะถนนเมื่อใช้ความเร็วสูงและระดับในการปรับแต่งเครื่องยนต์ซึ่งสามารถปรับแต่งในระดับสูงกว่ารถอื่นที่อยู่ในระดับเดียวกันนี่เป็นสาเหตุให้ Isuzu D-Max เป็นที่นิยมในหมู่นักแข่งรถค่ะ ก็ขอบคุณท่านประธานและคุณคาซาร่ามากนะคะสำหรับการจัด Isuzu One Make Race ติดต่อกันมาถึง สิบสี่ ปีซ้อนนะคะโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีนักแข่งรถเลือก Isuzu D-Max เข้าแข่งมากๆขึ้นในปีต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
นอกจากการทำพิธีปล่อยตัวรถแข่ง อีซูซุ One Make Race สองพันยี่สิบสาม จากสำนักงานใหญ่ของตรีเพชร อีซูซุเซล ถนนวิภาวดีรังสิตแล้ว ในงานนี้ยังเป็นการมอบเงินรางวัลให้กับแชมป์ประจำปี อีซูซุ One Make Race สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยแหละครับ สำหรับการแข่งขัน อีซูซุ One Make Race สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ เป็นการชิงรางวัลถ้วยพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท โดยเริ่มประเดิมสนามแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีครับ Max Motor
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
Max Motor สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม มิตซูบิชิเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ที่ทำตลาดในเมืองไทยมาอย่างยาวนานครับ และเมื่อเร็วๆนี้มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด มีโอกาสต้อนรับคุณทาคาโอะคาโตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นและคุณเซจิวัตานาเบะผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายออกแบบผลิตภัณฑ์ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นในการเดินทางมาร่วมเปิดตัวรถยนต์ต้นแบบของมิตซูบิชิไทรทันโฉมใหม่ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญของ Mitsubishi Motor ประเทศไทย เพราะถือว่า Mitsubishi Motor Corporation ให้ความสำคัญของฐานการผลิตรถยนต์ Mitsubishi ในประเทศไทย ทั้งการจำหน่ายในประเทศ และการส่งออกไปในตลาดทั่วโลกครับ คุณทาคาโอะคาโตะบอกครับว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจใน product ของ Mitsubishi แน่นอน และจะเข้ามาช่วยกระตุ้นตลาดไม่ว่าจะเป็นการขายในประเทศหรือส่งออกนอกประเทศครับ โดยทาง Mitsubishi Motor Corporation ได้มีการประกาศแผนธุรกิจระยะกลางออกมา ซึ่งแผนนั้นได้มีการประกาศธุรกิจในระดับ global ออกมาว่าจะมีการพัฒนารถยนต์เพื่อตอบโจทย์ตลาดอาเซียนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทาง Mitsubishi Motor จะมีการเตรียมการในการพัฒนารถยนต์รุ่นต่างๆ และจะมีการเปิดตัวออกมาในตลาดให้กับทุกท่าน ในส่วนของเทคโนโลยีที่เป็นหลักของเรา เช่น อี วี ก็คงจะมีการออกมาใน Product ใหม่อีกด้วยครับ คุณทาคาโอะคาโตะบอกด้วยครับว่าปัจจุบันอยู่ในระหว่างการพิจารณาการพัฒนารถกระบะแบบ บี อี วี อยู่ เพราะมองเห็นถึงความเป็นกลางทางคาร์บอน บริษัทจึงวางแผนพัฒนารถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมออกสู่ตลาดให้มากขึ้นครับ ในกรณีของประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญ จึงอยากพัฒนารถรุ่นนี้ออกมารองรับตลาด และในเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็มองว่า อี วี จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามรถ มิตซูบิชิไทรทันที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ยังสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างสนุกสนานทรงพลัง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ คุณเซจิ วาตานาเบะผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายออกแบบผลิตภัณฑ์บริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นบอกถึงรถยนต์ต้นแบบของปิกอัพไทรทันโฉมใหม่ในอนาคตว่าการออกแบบรถยนต์ Mitsubishi เอ็กซ์ อาร์ ที Concept ได้รับแรงบันดาลใจจากคำญี่ปุ่น สาม คำคือ คาคุ ทัน และจุน ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของความเป็น Mitsubishi Motor เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับลูกค้าของเรา คาคุหมายถึงความมั่นใจ ความกล้าหาญและเปิดใจรับ ทันหมายถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่สะท้อนความบึกบึน จุนหมายถึงความเรียบง่ายและประณีตที่ทันสมัยเหนือกาลเวลาครับ โดยแพลตฟอร์มของรถ Mitsubishi เอ็กซ์ อาร์ ที Concept ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยซุ้มล้อหน้าได้รับการปรับให้อยู่ด้านหน้ามากขึ้น เป็นการปรับสัดส่วนของเสา A กับตำแหน่งล้อให้สัมพันธ์กันทำให้ห้องโดยสารมีขนาดกว้างขึ้น สะดวกสบายกว่าเดิม ด้วยขนาดพื้นที่ห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยให้เบาะนั่งแถวแรกกับแถวที่สอง มีพื้นที่มากขึ้น นั่งสบาย เป็นห้องโดยสารที่ดีที่สุดในกลุ่มรถกระบะ ด้านหน้าปรับการออกแบบให้เข้มขึ้น ดุดันมุ่งมั่น ซึ่งแตกต่างจากเดิม เห็น Mitsubishi Motor ในสไตล์ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นเองแหละครับ ยังไม่เป็นทางการว่า ปิกอัพ มิตซูบิชิไทรทันโฉมใหม่ ที่จะถ่ายทอดจาก เอ็กซ์ อาร์ ที Concept คันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่จากการคาดการณ์ของสื่อบางสำนักประเมินว่า น่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ซึ่งไทรทันโฉมใหม่มิใช่เพียงแต่ต้องพยายามสร้างยอดขายในเมืองไทยครับ แต่มันจะถูกส่งไปจำหน่ายในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกครับ โดยฐานการผลิตจากประเทศนี้เองครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่สร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องคือ มาสด้า ภายใต้การบริหารของทาดาชิมิอุระ ประธานบริหาร มาสด้า เซลประเทศไทยครับ มาสด้า เผยว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มาสด้า ประสบความสำเร็จจากการนำ Retention Business Model มาใช้โดยเฉพาะในด้านของการกลับมาเข้ารับบริการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพร้อมกับมีอัตราการกลับมาซื้อซ้ำของลูกค้าเพิ่มสูงขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามแผนที่ มาสด้า วางไว้ นอกจากนั้นแผนการพัฒนาธุรกิจรถมือสองคุณภาพดี มาสด้า ซี พี โอ ก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ส่งผลให้ราคารถยนต์มือสองมีราคาขายต่อสูงขึ้น เช่น มาสด้า สอง อายุ หก ปี มีมูลค่าการขายต่อเพิ่มเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณทาราชิมิอุระเปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มเติบโตขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าตัวเลข จี ดี พี จะโตอยู่ในช่วง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับอานิสงส์จากการขยายตัวด้านการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชน การฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว ภาคการเกษตรกร และการส่งออก ทำให้เกิดการใช้จ่ายหมุนเวียนสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คาดการณ์ว่าภาพรวมอุตสาหกรรมรถยนต์จะเติบโตขึ้นเล็กน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่ายอดรวมน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน คัน ในขณะที่ มาสด้า ได้ตั้งเป้าส่วนแบ่งตลาดประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากจะมีรถยนต์รุ่นใหม่เข้ามาเสริมทัพครับด้านคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท มาสด้า เซลประเทศไทยจำกัด บอกครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาสด้า ยังคงเดินหน้าตามแผนการดำเนินธุรกิจ Retention Business Model ซึ่งเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่ประกาศไปเมื่อปีที่แล้ว แต่เพิ่มเติมเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายยิ่งขึ้นมุ่งสู่การเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งด้าน Customer Retention ต้องเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเลือกคือ Top Retention Brand ให้บริการที่ลูกค้าพึงพอใจ Top Service Retention ครับรวมถึงรักษาส่วนแบ่งตลาดในแต่ละพื้นที่ Maintain Market Share นำเสนอคุณค่าของแบรนด์ผ่านประสบการณ์และความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา แต่ครอบคลุมรอบด้านมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ มาสด้า มุ่งมั่นเพื่อเดินหน้าตามแผนงานระยะกลาง Midterm Management Plan ให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่าแบรนด์ ก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตนั่นเองแหละครับ มาต่อกันที่ Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน ผู้นำในธุรกิจค้าปลีกรถยนต์ในเมืองไทย กับการเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อนำไปลงทุนในบริษัท Alpha X จำกัด บริษัท Master Motor Services ประเทศไทยจำกัด รวมถึงชำระเงินกู้จากสถาบันการเงิน และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่มบริษัท เพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจ รองรับการเติบโตในอนาคตครับดร.สนาวุฒิธรรมชวนวิริยะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน เปิดเผยครับว่า วางเป้าหมายการเติบโตผ่านการดำเนินงานตามกลยุทธ์หลัก และขยายพอร์ตไปสู่กลุ่มธุรกิจใหม่ๆ ที่มีศักยภาพเติบโตสูง ผสานความร่วมมือกับพันธมิตรที่แข็งแกร่ง โดยใช้ประโยชน์จากฐานลูกค้าภายในระบบนิเวศทางธุรกิจ และขยายฐานลูกค้าให้ครอบคลุมทุก segment เพื่อบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจ รวมทั้งมุ่งขยายฐานสินค้า และบริการครอบคลุมทุกมิติครับ โดยปัจจุบัน Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน มีเครือข่ายธุรกิจยานยนต์ประกอบด้วย ธุรกิจจำหน่ายรถยนต์และบิ๊กไบค์ระดับโลก ได้แก่ Rolls-Royce บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Honda บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad และ Harley Davidson ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเรือยอชต์อัสซิมุตรายเดียวในประเทศไทย และผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเรือแม่น้ำคริสคราฟแต่เพียงผู้เดียวในไทยและอาเซียน รวมถึงรถยนต์มือสอง พร้อมการรับประกันธุรกิจ จัดหาลูกค้าสำหรับบริการให้เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัววิสตาเจ็ตและตัวแทนจำหน่ายบัตรโดยสารสายการบินชั้นนำ ธุรกิจบริการหลังการขายและซ่อมบำรุงรถยนต์อิสระ ธุรกิจบริการเช่ารถยนต์ทั้งระยะสั้นและระยะยาว พร้อมพนักงานขับรถ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง และช่วยเสริมสร้างรายได้ระยะยาว อาทิบริการทางด้านการเงินครบวงจรสำหรับยานยนต์หรู และมารีน นายหน้าประกันภัย บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลเป็นต้นครับ
กลุ่มเราเนี่ยให้ความสำคัญอันดับแรกเนี่ยคือวางแผนการเงินนะครับนะครับ จนมาวันนี้ก็ต้องพอดีได้พี่วรานะครับที่เป็นที่ปรึกษาการเงินมาสอนน้องนะครับ เพราะท่านอยู่ในวงการการเงินมานานนะครับพี่วราสุจริตกุลจากฟินันซ่าเนี่ยก็ให้คำแนะนำเราในเรื่องของการวางแผนแล้วก็ปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับ เพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้นและยั่งยืนนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือ partner partner ไม่ต้องพูดถึงเพราะพวกพี่ๆคงเห็นอยู่แล้วว่าเรามี partner ระดับโลกนะครับที่มาเป็น partner กับเราใช่ไหมฮะส่วนสุดท้ายก็คือพวกพี่ๆก็รู้จักบุคลากรและผู้บริหารในองค์กรของเราอยู่แล้ว ซึ่ง ยี่สิบ ปีผมว่ามันเป็นคำตอบอันหนึ่งที่ solid นะครับที่บอกอะไรได้นะครับในกลุ่มของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทั้งการเงินนะครับทั้ง
ค่ะ
partner แล้วก็รวมถึงบุคลากรนะครับอยู่ภายใต้นะครับ mgc Asia Lifestyle Mobility Ecosystem ก็คือ Business Model ที่ชัดเจน เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมก็คิดว่าก็นี่คือข้อแตกต่างครับมันเป็นคำตอบของมันในตัวนะครับว่านี่คือ unique ของเราวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้วันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นก้าวสำคัญนะครับของกลุ่มนะครับที่จะขยายธุรกิจไปทางด้าน marine นะครับก็อยากจะเดินเรียนเชิญพวกพี่ๆทุกๆคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่และโลกใหม่ของเรานะครับซึ่งผมคิดว่าเมืองไทยนั้นเนี่ยเรามีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็ สามารถที่จะโปรโมทนะครับเป็นแม่แบบได้ในอาเซียนนะครับซึ่งการเริ่มต้นคริสคราฟที่เมืองไทยนั้นที่เราจะเปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับจะเป็นแม่แบบในการที่จะเป็นตัว springboard เราเข้าสู่ภูมิภาคโดยบริษัทคนไทยอย่าง mgc เอเชีย ก็ยังไงต้องเรียนว่าฝากพวกพี่นะครับเพราะว่าเรา เราตั้งใจนะครับมากนะครับสำหรับธุรกิจ marine ที่จะให้เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็เติบโตในระดับภูมิภาคดังที่ partner เขาไว้วางใจเราให้เราเป็นคนตัวแทนนะฮะจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในเมืองไทยและอาเซียนนะครับ
สถานการณ์ยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับเรามองว่ายังมี
Max Motor
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
Max Motor สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
ก็สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของทางสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับก็เหมือนเช่นปีที่แล้วนะครับผมก็พยายามที่จะสรุปนะครับในส่วนของสถานการณ์และก็มีการคาดการณ์การผลิตของรถยนต์ในปีนี้รวมทั้งให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของเอ่อ เหตุผล แล้วก็เชิงวิเคราะห์ว่าเรามองสถานการณ์ของรถยนต์บ้านเรายังไงนะครับในมุมของสมาคม ปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโลกผลิตรถยนต์อยู่ แปดสิบห้า ล้านคัน นะครับก็เติบโตขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ใน แปดสิบห้า ล้านคันเนี่ยเรามาดูว่าถ้า ranking อันดับนะครับปีที่แล้วผมโชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าปี สองหนึ่งเนี่ยเราขึ้นจากอันดับ สิบเอ็ด มาเป็นอันดับ สิบ นะครับเพราะเดิมทีเนี่ยอันดับ สิบ เป็นของฝรั่งเศส ไอ้โทษทีครับเป็นของรัสเซีย นะครับแล้วเราก็แซงขึ้นมา เป็นอันดับ สิบ และปีนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็ยังคงเป็นอันดับ สิบ มาดูในส่วนของการส่งออกนะครับประเทศไทย การส่งออกของประเทศไทยจะกระจุกตัวอยู่ที่ สาม ภูมิภาคหลัก นะครับคือเอเชียโอเชียเนียโอเชียเนียก็คือออสเตรเลียนิวซีแลนด์ นะครับแล้วก็ตะวันออกกลาง สามภูมิภาคเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่งไป นะครับส่วนภูมิภาคอื่นๆจะค่อนข้างน้อย ในตารางเนี่ยจะเห็นว่านะครับภูมิภาคที่เราส่งและมีปัญหาก็คือยุโรป ยุโรปติดลบไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสัดส่วนของการส่งออกไปยุโรปเนี่ยยังค่อนข้างน้อยก็คือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผลกระทบไม่รุนแรงนะครับภาพรวมการส่งออกของประเทศไทยก็ยังถือว่ายังเป็นบวกอยู่แต่ที่น่าสนใจนะครับที่บวกขึ้นมาเยอะมากก็คือตะวันออกกลาง เหตุผลอย่างหนึ่งเนี่ยคงหนีไม่พ้นนะครับแน่นอนคือเขารวยขึ้น นะครับน้ำมันนะครับปีที่ผ่านมาราคาน้ำมันนะอันนี้ได้รับไปเต็มๆนะครับในส่วนของตะวันออกกลาง อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการอนุญาตนะครับทางซาอุดิอาระเบีย อนุญาตให้สุภาพสตรีเนี่ยสามารถขับรถได้ นะฮะอันนี้เป็นตัวที่ช่วย การส่งออกของเราและเป็นโชคของเราเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่า เราส่งออกใน Middle East หรือตะวันออกกลางเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากพอสมควร นะครับอันนี้ growth หมดนะครับทั้งในส่วนของรถปิกอัพแล้วก็รถยนต์นั่งถัดไปนะครับยานยนต์ไฟฟ้าปีนี้เรามองยังไง ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยจากแพ็กเกจส่งเสริมการสนับสนุนในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินอุดหนุนที่ภาครัฐให้การอุดหนุนตั้งแต่ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทของยานยนต์ไฟฟ้าการปรับลดภาษีสรรพสามิตการลดภาษีนำเข้าที่สูงที่สุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มาตรการอื่นๆตามเข้ามาอีกในส่วนของผู้ประกอบการเองการยกเว้นนะครับชิ้นส่วนนำเข้าอันนี้เป็นภาษีศูนย์เลยนะครับเก้าชิ้นส่วนหลักที่ใช้ประกอบยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงในเรื่องของ แพ็กเกจของ บี แอล ไอ นะครับในเรื่องของ Corporate Income Tax อันนี้ก็มีการสนับสนุนส่งเสริมเช่นกัน จากมาตรการทั้งหมดนะครับจนถึงณขณะนี้บริษัทที่เข้าร่วมนะครับลงนามนะครับ เอ็ม โอ ยู กับกรมสรรพสามิตจะมีทั้งหมดนะครับแปดยี่ห้อเก้าบริษัท นะครับที่โชว์อยู่ในสไลด์นะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เอง นะครับในแปดยี่ห้อจะห้ายี่ห้อจะเป็นค่ายจีน นะครับมีญี่ปุ่นเข้ามาหนึ่งไทยเข้ามาหนึ่ง ยุโรปเข้ามาอีกหนึ่ง นะครับส่วนด้านล่างเป็นในส่วนของจักรยานยนต์สามยี่ห้อในส่วนปีหกหกนะครับเราคาดการณ์การผลิตรถยนต์ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าห้า ล้านคันนะครับรถจักรยานยนต์อยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนคัน แล้วก็ในส่วนของปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์ที่ผมว่านะครับก็คือในส่วนของ เศรษฐกิจภายในประเทศนะครับซึ่งเรามองว่าจากการคลี่คลายของการแพร่ระบาดของโควิดเชื่อว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวน่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องการขยายตัวของภาคการเกษตรโดยเฉพาะราคาพืชผลทางด้านการเกษตร แต่ส่วนของปัจจัยเสี่ยงก็อย่างที่บอกนะครับมันมีทั้งปัจจัยเสี่ยงภายในประเทศปัจจัยเสี่ยงภายนอกประเทศปัจจัยเสี่ยงภายนอกภายในประเทศก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเมืองหลังการเลือกตั้งส่วนปัจจัยภายนอกประเทศก็จะเป็นในเรื่องของรัสเซียยูเครนสงครามซึ่งคิดว่ามีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อต่อก็น่าที่จะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกนะครับราคาพลังงานซึ่งอย่างให้เรียนให้ทราบนะครับว่า น่าจะทรงตัวอยู่ในระดับที่สูง นะครับและรวมถึง ในส่วนของ ความเสี่ยงของสถาบันการเงินวิกฤตสถาบันการเงินที่เกิดขึ้นแล้วในสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองนะครับส่วนในส่วนของสถานการณ์ยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับเรามองว่าจะมีทิศทางการเติบโตอย่างต่อเนื่องในปีนี้อย่างที่คาดการณ์นะครับว่ายอดจดทะเบียนน่าจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น คันในปีหกหกนี้ แล้วก็ในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็พร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการเข้าสู่สังคมความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ carbon neutrality นะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปทั้งหมดของทางสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ครับ
ครับในเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกสักสองสามวันผมเข้าใจว่าก็คงต้องเดินทางกลับ มาทำงานกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขับขี่รถยนต์ด้วยความปลอดภัยนะครับใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับดื่มไม่ขับนะครับแล้วก็งดใช้โทรศัพท์ขณะขับรถด้วยนะครับ หรือจะให้ดีอย่างที่บอกครับซื้ออุปกรณ์พ่วงในการติดโทรศัพท์กับรถยนต์เพื่อความปลอดภัยก็จะดีมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Max Motor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับ ติดตามชมรายการของเราครับทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มครึ่งที่ช่องห้ากดหมายเลขห้านะครับพร้อมกับข่าวสารยานยนต์ในเว็บไซต์ maxmotor thailand dot com ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ